รองปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีครับนายมงคลชัยสมอุดรเพิ่นลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมและติดตามความต่อเนื่องการดำเนินโครงการฟาร์มตัวอย่างต้านภัยโควิด สิบเก้า และพบปะประชาชนจังหวัดมหาสารคามครับ ที่โครงการฟาร์มตัวอย่างตามพระราชดำริในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงอยู่บ้านกำพีตำบลกำพีอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามครับ นายมงคลชัยสมอุดร รองปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมและติดตามความต่อเนื่องการดำเนินโครงการฟาร์มตัวอย่างต้านภัยโควิด สิบเก้า โดยมีนายสดายุทธ ชัยลาดนายอำเภอบรบือหัวหน้าส่วนราชการเจ้าหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกำนันผู้ใหญ่บ้านและประชาชนร่วมกันให้การต้อนรับครับ
ทางด้านนางสาวปรียาภัทรทองสุข ผู้จัดการฟาร์มตัวอย่างตามพระราชดำริ ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ได้รายงานว่าฟาร์มค่ะได้เปิดการฝึกอบรม ให้เป็นแหล่งเรียนรู้ด้านการเกษตรในรูปแบบกิจกรรม แปลงเกษตรทฤษฎีใหม่ ให้กับประชาชนในชุมชนและบริเวณใกล้เคียง เกษตรกรเครือข่ายรวมถึงนักเรียนนักศึกษาเฮ็ดให้สามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในการประกอบอาชีพในที่ดินของตน เป็นการสร้างอาชีพสร้างรายได้ต่อไปค่ะ
จากนั้นครับนายมงคลชัยสมอุดรรองปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีก็ได้ลงพื้นที่ติดตามความก้าวหน้าผลการดำเนินงานของโครงการฟาร์มตัวอย่างตามพระราชดำริบ้านกำพีเป็นที่ทราบกันว่าเมื่อช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมาครับเกิดการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า เฮ็ดให้ประชาชนบางส่วนบ่ได้รับการจ้างงานครับจึงได้มีโครงการฟาร์มตัวอย่างต้านภัยโควิด
ค่ะ
สิบเก้า ขึ้นขึ้นในชาเพื่อให้เกิดการฝึกอบรมแก่ประชาชนให้มีความรู้ด้านการเกษตรจากหลากหลายหน่วยงานที่ร่วมกันบูรณาการเกิดความร่วมมือถือว่าเป็นประโยชน์แก่ประชาชนและเกษตรกรเป็นอย่างมากครับ
ค่ะซึ่งท่านรองปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะก็ได้บอกว่าการลงพื้นที่ได้มีโอกาสเว้ากับประชาชนค่ะเว้ากับเกษตรกรเฮ็ดให้ปัญหาหลายอย่างนี่คลี่คลายลงเพราะว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ไปซอยกันตรวจเยี่ยมหรือว่าไปลงพื้นที่สามารถแก้ไขปัญหาในระยะเริ่มต้นได้ประชาชนก็สบายใจมีความสุขใจหลายขึ้นนะคะเพราะว่าได้รับการซอยเหลือจากหน่วยงานของภาครัฐและในอนาคตค่ะก็สิเป็นเรื่องของการบริหารจัดการพื้นที่ร่วมกันในหลายๆหน่วยงานโดยเฉพาะเรื่องของการระดมทรัพยากรของแต่ละหน่วยเพื่อซอยแก้ปัญหาของพี่น้องประชาชนต่อไปค่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศของการลงพื้นที่ของรองปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีป๊าดอ่อนซ้อนแล้วแท้
เป็นอย่างนั้นสาวหลอก สาวหลอก
เลาคือเฮ็ดเป็น
บ่แม่นง่ายๆเด้นี่ครับสาวหลอกนี่ครับนี่เอาคันเฮ็ดบ่เป็นก็ขาดไปแน่
ค่ะ อา อันนี้บ่คะเพิ่นเอิ้นสาวหลอก
นี่ล่ะ สาวหลอกครับนี่
บ่แม่นว่าถูกสาวต้มตุ๋นสาวตั๋วเดะอันนี้คือการสาวไหมเนาะค่ะ
บ่แม่นสาวตัว สาวไหมเอิ้นบ้านเฮาก็เอิ้นสาวหลอก
ค่ะ